สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับในช่วงนี้เป็น episode พิเศษครับดาวมฤตยูจะโคจรถอยหลังครับแล้วก็จะมีการถอยหลังเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวมฤตยูย้ายราศีเท่ากับว่าไอ้วันที่7กรกฎาคมนั้นย้ายไปแล้วก็มีการถอยหลังแล้วก็มีการย้ายกลับมาอยู่ในราศีเมษใหม่ด้วยนะครับดูซิว่าในช่วงนี้มันจะส่งผลอะไรกับคนลัคนาราศีมังกรกันบ้างก่อนจะไปมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับในช่วงที่6สิงหาคมนะครับอาจารย์จะเปิดคลาสสอนออนไลน์นะครับข้อดีคือเรียนที่ไหนก็ได้เรียนเมื่อไหร่ก็ได้เข้าไปดูกี่รอบก็ได้นะครับเรียกว่า 1,000 บาทนั้นนะครับมันจะ คุ้มมากๆเลยเพราะดูกี่รอบก็ได้แถมสงสัยนะครับก็จะสามารถสอบถามได้โดยคนที่มาตอบข้อสงสัยก็เป็นอาจารย์ยักษ์เนี่ยแหละครับหรือถ้าใครนะครับต้องการจะดูดวงกับอาจารย์ยักษ์โดยตรงก็ที่ Line ID โหราพญายักษ์ครับติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยนะครับอ่ะเข้าเนื้อหากันดีกว่านะครับในช่วงวันที่7กรกฎาคมดาวมฤตยูครับจะย้ายราศีแน่นอนครับการที่ย้ายของดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวใหญ่เพราะ7ปีจะย้ายราศีสักครั้งหนึ่งพอมันอยู่ในภพพันธุมันก็ย่อมส่งผลให้ท่านนั้นจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการขับรถขับลาเรื่องอุบัติเหตุอะไรต่างๆด้วยนะครับเพราะดาวมฤตยูนั้นอยู่ในภพพันธุและในช่วงวันที่17 สิงหาจนถึง 18 กันยาดาวมรณะซึ่งเป็นดาวอาทิตย์นั้นเป็นเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างต่อเนื่องนะครับแนะนำให้ไปซื้อปลาในตลาดไปปล่อยบริจาคโลหิตทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการไถ่ชีวิตอะไรลักษณะนั้นแล้วก็อยากให้ระวังสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ในช่วงดังกล่าวด้วยครับหลังจากนั้นมฤตยูจะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะนะครับปุตตะก็แปลว่าการเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรนั้นอาจจะมีการทำเกี่ยวเรื่องโซเชียลอินเทอร์เน็ตขายของออนไลน์หรือ นะครับขายเกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือถ้าใครนะครับอยากจะเรียนรู้เทคโนโลยีก็สามารถจะเรียนได้ในช่วงนี้ครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่9ครับ สิงหาคม วันที่ 9 สิงหาดาวอังคารย้ายราศีดาวอาทิตย์ยังอยู่ในภพมรณะส่งผลได้องค์เกณฑ์แก่กันและกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนลัคนาราศีมังกรจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดอุบัติเหตุแล้วก็นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเกี่ยวกับเรื่องของมีคมจะต้องระวังมากๆเลยแล้วมันทับกับอะไรครับดาว มฤตยูด้วยก็จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องนะครับไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าลัดวงจรความร้อนหรือไฟไหม้เพราะฉะนั้นถ้าจะไปไหนต้องตรวจสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องยนต์กลไกให้ดีครับและนะครับอังคารที่ย้ายมานั้นนะครับก็จะอยู่กับมฤตยูไปจนถึงช่วงเดือนตุลาแต่ก่อนที่ดาวอังคารจะย้ายราศีนั้นในช่วงวันที่ 18 กันยาครับดาวอังคารนะครับกำลังจะย้ายพอดีมฤตยูดันถอยหลังครับมฤตยูถอยหลังในช่วงที่ 18 กันยาทีนี้มันจะส่งผลให้ท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารหรือสัตว์เลี้ยงของท่านมีการเจ็บไข้ได้ป่วยลูกน้องลาออกหรือจับได้ว่าลูกน้องทุจริตหรือลูกน้องจะเริ่มทุจริตในช่วงนี้ก็อยากให้ระวังมากๆเลยและ อังคารก็จะย้ายนะครับราศีในช่วงวันที่ 2 ตุลา หลังจากนั้นนะครับในช่วงวันที่ 18 ตุลาอังคารก็จะมีการโคจรถอยหลังเกิดขึ้นพออังคารถอยหลังและอังคารนั้นนะครับ มีดาวราหูซึ่งเป็นดาวการเงินของคนลัคนาราศีมังกรอยู่มันก็เลยส่งผลให้การเงินการทองนั้นนะครับมีความล่าช้ามีอุปสรรคมีปัญหานะครับเรียกว่าเริ่มส่งผลและมฤตยูนั้นเวลาโคจรไปเล็งกับอะไรก็จะสร้างปัญหาให้กับดาวพวกนั้นด้วยนะครับทีนี้พอ ดาวนะครับพุธดาวศุกร์และดาวอาทิตย์นั้นจะโคจรเข้าราศีพิจิกก็ย่อมจะส่งผลเลยครับไม่ดีกับดาวพวกนั้นเพราะมฤตยูนั้นโคจรถอยหลังแล้วในวันที่นะครับ18 กันยาทีนี้เราก็จะมาไล่เรียงกันตั้งแต่ดาวพุธครับดาวพุธจะเริ่มย้ายเข้ามาอยู่ในราศีพิจิกก่อนในช่วงวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ พุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริเพราะอริอยู่ในภพลาภะเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ก็จะอะไรครับทำอะไรสำเร็จยากมีปัญหามีอุปสรรคค่อนข้างเยอะยังดีหน่อยครับอังคารกับพุธนั้นมันเป็นเกษตรสลับเรือนเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้อาจจะมีการชักหน้าไม่ถึงหลังต้องไปหยิบไปยืมไปขอกู้นะครับหรือไปอะไรครับทำวงเงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้า ทราบว่าเป็นแบบนี้แล้วแนะนำนะครับให้ขอวงเงินสินเชื่อเตรียมไว้ล่วงหน้าเลยเพราะว่าด้านการเงินการทองจะมีปัญหาอาจจะเก็บเงินลูกค้าไม่ได้ลูกค้าเบี้ยวหรืออะไรต่างๆนะครับจะมีปัญหาเข้ามาในช่วงนี้และช่วงนี้ท่านก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องญาติผู้ใหญ่คนที่เรานับถือเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือมีการทะเลาะกับผู้บังคับบัญชาหรืออยู่ดีๆนะครับหัวหน้าเราไปนะครับไปฟังความเท็จมาเกลียดเราซะอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็อยากให้ระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยต่อมา ดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ย้ายตามมาเลยในช่วงวันที่14พฤศจิกาดาวศุกร์เป็นทั้งดาวการงานแล้วก็ดาวศุกร์เป็นทั้งดาวลูกน้องคือดาวปุตตะพอมาอยู่แบบนี้โดนดาวมฤตยูทำร้ายนะครับส่งผลอย่างชัดเจนครับว่าช่วงนี้ห้ามเปลี่ยนงานห้ามย้ายงานห้ามลงทุนท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบุตรบริวารนะครับเช่นทุจริตไล่ออกนะครับย้ายงานแบบกระทันหันทำให้งานของท่านนั้นมีติดขัดมีปัญหาเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ช่วงนี้อย่าลงทุนแล้วก็อาจจะมีการอะไรครับรับลูกน้องนะครับมาฝึกงานไว้ก่อนในช่วงนี้เพื่อให้งานของท่านนั้นมันสามารถเดินหรือก้าวต่อไปได้อะไรลักษณะนั้นหรืออาจจะออกกฎถ้าจะย้ายงานเปลี่ยนงานจะต้องนะครับบอกก่อนล่วงหน้า3เดือน6เดือนไม่งั้นจะมีค่าปรับหรือมีการหักเงินเดือนอะไรก็ว่าไปลักษณะนั้นและช่วงที่น่ากลัวที่สุดครับจะเป็นช่วงที่อังคารย้ายกลับมาอยู่ที่นี่ครับ ในวันที่16พฤศจิกาและดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ในช่วงนะครับราศีพิจิกในช่วง17พฤศจิกาหลังจากอังคารย้ายมาเพียงวันเดียวแน่นอนครับอังคารกับอาทิตย์นั้นเป็นคู่ของมีคมเจ็บเนื้อเจ็บตัวมีแผลและดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวมรณะมรณะแปลว่าความตายอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นช่วงนี้มังกรบอกเลยครับระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ระวังนะครับติดโรคร้ายระวังเกี่ยวกับเรื่องเนื้องอกนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องระวังแทบทุกเรื่องเลยเป็นไปได้ช่วงนี้ไม่ทำอะไรเสี่ยงไม่ขับรถเร็วไม่นั่งรถคนอื่นหรือไม่เดินทางไกลนะครับแล้วก็ดาวนั้นมันอยู่ในราศีพิจิกราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำมฤตยูอยู่ที่ราศี ธาตุดินเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ไปน้ำตกไม่ไปทะเลไม่ไปภูเขานะครับอาจจะแค่เดินห้างกินข้าวปกติอย่าไปอะไรที่มันมีปัญหาอาจารย์กลัวว่ามันจะมีเขาเรียกว่าน้ำป่าน้ำบ่าหรือเปล่านะครับแผ่นดินถล่มอะไรลักษณะนั้นจะมาทั้งดินทั้งน้ำทั้งโคลนจะมาหมดเลยแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงไม่ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นอยากให้ระมัดระวังช่วงนี้เป็นพิเศษครับแต่ว่าพุธที่มาเร็วนะครับพุธก็จะไปก่อนครับในช่วงวันที่27พฤศจิกา ดาวพุธย้ายราศีแล้วก็จะเริ่มค่อยๆเลยครับดีขึ้นและหลังจากนั้นนะครับในวันที่30พฤศจิกาดาวเกตครับซึ่งเป็นดาวที่เวลาเจอกับมฤตยูแล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุแบบใหญ่โตใหญ่หลวงหรือว่าเกิดแน่นอนเพราะดาวเกตนั้นนะครับเป็นดาวอายุดาวอาเพศเป็นดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะต้องทำบุญหนักแล้วก็ระวังสุขภาพอุบัติเหตุอย่างหนักหน่วงเลยครับเพราะทั้งมฤตยูอังคารนั้นก็โคจรถอยหลังด้วยหลังจากนั้นในวันที่1ธันวาครับมฤตยูย้ายกลับมาอยู่ในเรือนภพพันธุอยู่ในเรือนอังคารอีกครั้งหนึ่งเมื่อมฤตยูไม่ได้เล็งดาวพวกนี้แล้วแต่อย่าลืมครับมันอยู่ในเรือนอังคารและอาทิตย์ศุกร์แล้วก็เกตก็ยังอยู่ในเรือนอังคารอยู่เพราะฉะนั้นยังต้องอะไรครับระวังอย่างต่อเนื่องแต่จะมีข้อดีเข้ามานิดนึงคือพฤหัสซึ่งเป็นประธานของนะครับระบบจักรราศีหรือระบบโหราศาสตร์ไทยนั้นจะกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่4ธันวาคมเพราะฉะนั้นเหตุอาจจะเกิดไม่หนักเกิดไม่รุนแรงนะครับหรือว่าถ้ามีปัญหาก็จะมีปัญหาไม่เยอะครับและหลังจากนั้นดาวศุกร์จะย้ายราศีในช่วง วันที่8ธันวาและดาวสุดท้ายครับคือดาวมรณะซึ่งเล็งกับอังคารอยู่แบบนี้นะครับก็จะย้ายราศีในช่วงวันที่17ธันวาเพราะฉะนั้นดูแล้วเรื่องเงินนะครับไม่น่าหนักหน่วงครับแต่อาจจะต้องระวังเรื่องลูกน้องเรื่องการงานแล้วก็ระวังสุขภาพยังไงซื้อปลาไปปล่อยนะครับทำบุญบริจาคต่างๆแล้วก็บริจาคเกล็ดเลือดอะไรที่มันเป็นบุญเกี่ยวกับเรื่องการไถ่ชีวิตหลีกเลี่ยงสุขภาพทำตรงนั้นเป็นพิเศษหน่อยแล้วกันนะครับชอบกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมี episode ต่อคือหลังจากมฤตยูกลับมาเดินเป็นปกติแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับแต่ละราศีบ้างเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ